ภาพเดินออกมาแล้วที่ฟังบอแล้ว ตอนนี้
7 มีนาคม 2568
ใกล้ถึงแล้วมั้ง เลี้ยวนี่มั้งเลี้ยวแล้วเข้ามา
ไม่ เดี๋ยวนี้
เลี้ยวเข้ารูนี้เหรอ
เขาจะออกซอยนี้
อ๋อไม่ไปซอยนู้นแล้ว
เขาเปลี่ยนใจว่ากินถามว่ามาเข้ารูนี้เอ้ยซอยนี้
เปลี่ยนใจเหรอ เดี๋ยวซอยนี้เดี๋ยวโอเค อ๋อ ก็เปลี่ยนใจเข้าซอยนี้แล้ว
พอแล้วพี่เดี๋ยวเอาตอนเต้นอีกทีนึง
ไม่ผมว่าไลฟ์ไม่ได้ เน็ตหลุด
เล่นรูปแย่งกัน
แย่งกัน ใช่เพชรพินทองไม่เห็น ก็คณะรำวงคณะไหนที่ดูช่างยอดอยู่ ยังไม่ถ่ายรูปเช็คประวัติ เช็คนางรำให้มานะครับ คณะไหนที่ไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะ ให้มาถ่ายรูปที่จุดนี้เต็นท์ขาว ถ้าเกิดดูอยู่นะครับ ทุกคณะ ที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปให้มาถ่ายรูปบันทึก ผมไม่รู้ขบวน
7 มีนาคม 2568
โอเคเดี๋ยวได้เลื่อนเป็น อ้าวเฮียชัยร้อนคิง สวัสดีเฮียชัย เฮียชัยต้องไปนู่นมันอ๋อนำขบวนมันใช่ไหม โอเคเฮียชัยครับสวัสดีครับ เพิ่งไปหาที่ ท่าคาไม่เจอ ผมดูแลเมือง ใช่ผมดูแลเมืองเพชรทุกคืน มาดูแลเราเมืองเพชรทุกคืนเป็น หลายปี ตั้งหลายปีนี่ครับเฮียชัยร้อนคิง มอเตอร์ไซค์รอบโลกหลายอยู่ครับหลายอยู่หลายมาชั่วโมงกว่าแล้ว ครับ มาเจอกันที่นี่ไปหาท่าคาไม่เจอ เดี๋ยว ถ่ายไอดอลผมหน่อย ผมไม่ได้ทำกิจกรรมแถวบ้านเลย มาดูแลส่วนมากพอเสร็จจากงานเบญจรงค์อะก็มาเมืองเพชร ท่านหลายปีแล้ว ดูให้พี่ คือพิมพ์ในช่างยอดอัมพวามันจะเด้งขึ้นหมดเลย
ผมไม่ไปย้ายไปอยู่มหาชัยไง
อ๋อ ไว้ อ๋ออันนี้นำขบวน อ๋อพวกนี้ อ๋อ อย่างนั้นเดี๋ยวเขาต้องเจอใบวิกหัวหินนะ เพราะใบวิกหัวหินส่วนมากไม่ได้ไปอ่ะอ๋อแวมไพร์ไม่ได้ไป อ๋อ แล้ว
7 มีนาคม 2568
แบตหมด แบตอยู่ไหนยังไม่รู้เลย ให้ถือกันแบตหมด หาแบตกัน